ขนาดขอหวยไม่ถูก ลูกช้างยังไม่ย่อท้อ ดังนั้นเราก็ต้องเที่ยวต่อ เพราะฉันคือขี้ทุกข์มักม่วน โอ้หลังรถมิแต่เรากูอยากอาย วันนี้เป็นที่นอนกึ่งแคมปิ้งแต่จะออกแนวอาสมสดิ้งบนเนินเขา ไปถึงจะเป็นโซนส่วนกลาง มีกองไฟ มีห้องอาหาร บัดนี้ก็ยางลงเนิน
อาหารเช้ากี่โมงนะคะ
เร็วสุดเท่าไหร่ครับ
7 โมงค่ะ
ยานพาหนะขนส่งกระเป๋าของเรานะครับค้าร่อยอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตามธรรมเนียมนี่คือวิลล่าทัวร์ต้อนรับด้วยต้นไม้ที่มีทุกคาเฟ่ในประเทศไทยไซเกาหลีนั่นเองนะครับ เปิดเข้าไปคือวืดนึกว่าอยู่ทะเลทรายวัชพืชแถวเคนยาหวือหวาซาฟารีเวิลด์มีฮอดกองไฟเอาไว้เต้นอุมบาลากาอุโบอุมโบหนึ่งมียิ้มสีดังเป็นปะเนาะเจอขุมทรัพย์แล้ว มีน้ำแข็งฟรีเว้ยให้คะแนนเพิ่มอีหยังนี่ห้ามลงไปนั่งสันทนาการ เราได้ห้องหมายเลข 4 เอาคือสิมาเฮ็ดดีแท้ก็จะมีมุมจิกลิกจอกหลอกและนี่คือมุมนอนคำนวณหนี้ที่สวยที่สุดในเดือนนี้พาดขวัญใจช่างภาพ award มาก มีโซฟาโต๊ะปั่นงานที่แอบหลอกเจ้านายว่ามา work from home มีลิ้นชักกับขนมเปี๊ยะของเราที่ยังกินไม่หมด <laughs> อันก่อนอีหยังนี่ผ้าเซ็ตตัวพะนะ โอ้ มันสิแหงครับว่าละลูกหลามีอะไรให้เราม้างอีกจานชามช้อนส้อมพัดลม สะดวกสบายมาก แน่นอนถ้าเราอยู่ตามป่า ยุงย่อมดุกว่าหมาเสมอ ฟังก์ชันที่ดีคือมุ้งลวดแม่เหล็กที่นี่แน่นมาก คือหนีบนิ้วกูแรงมาก เข้าสู่ช่วงสำรวจส้วมกับ National Geographic ไม่ใหญ่แต่ดูใช้ของดีจังวะ ทดสอบความแรงของน้ำโอ้มันนิ่มนวลว่ะ อย่าลืม test สิ่งนี้ โอเค เป็นมิตรต่อลำไส้ใหญ่ มันก็บ่เอาซ้ำใดเด้ก็มีหน้าต่างหลายบานอยู่ ทดสอบความนิ่มของเตียงบึดเข้าไป เออ เอ้ย ถ้าเตียงมีปาก มันคงอยากด่าว่าบักภาค เอ้ย
โอ้สาบานรองเท้านุ่มกว่านี้คือเหยียบขี้แล้วอะจริง ๆ
มาแล้วเสียงสวรรค์ ฉันจะได้จีเนื้อย่างเลย เออลืมบอกค่าห้องเนี่ย 3,500 บาท ได้ 2 คนรวมอาหารเช้า แล้วก็รวมหมูกระทะด้วย เพื่อมูดที่ดี ต้องมีการเสแสร้งแกล้งทำว่าหนาวมาก จึงเรียนเชิญพี่เขามารับตำแหน่งหนุ่มคนดังนะครับ ดังไฟ คิดว่าหนาวแค่ไหน พี่เขาปาดเหงื่อแล้วหนึ่ง อุปกรณ์แคมปิ้งที่นี่มีหลายอย่างนะเนี่ย โต๊ะเตอะใช้งานได้จริง เพื่อรูปที่ดีฉันปีนเก้าอี้แล้วล่าสุด ถึงจะร้อนยางตายออก แต่เราต้องบอกว่าชิลนะครับ เฮ้ยแต่ใช้กระทะดีมากอะแน่นอนเราต้องไม่ลืมที่จะแดกเหล้าขวดไหนดี อันนี้ละกันเพราะมันดูเหมือนตูด เฮ้ยแต่ตอนเย็นลมมันพัดถวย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 อยู่ดิเฮ็ดไปเฮ็ดมาหนาวบาดนี้เช้าแล้ว สรุปว่าได้เปิดแอร์จำมันก็หนาวพ่อได้ขนคิงลุกอยู่ดิเขาเศร้ามาเลยพนักงานน่ารักมากช้อนส้อมห่อโคตรดีกูนึกว่ามัมมี่กรมศิลปากร แล้วเราก็จะเริ่มกระทำการฮิปสเตอร์หยิบ breakfast ไปนั่งแอปเผลอทำหน้าเบลออ่านหนังสือทิปทายแล้วก็เก็บคืนคือเก่าย่านเตียงเขาเจ้าสิเปลี่ยน พร้อมเช็คเอาท์แต่โทรหาเขาเจ้าไม่ติดแหม ฉุกละหุกนิดหน่อยย้อนข่อยได้ย่างขึ้นมาเอากระเป๋าบักไงแต่ชอบนะโคตรคุ้มคลิปหน้าเจอกันใหม่เชียงคานบ๊ายบาย